ฮ้อน
โอ้ยขันมันได้สู้น้ำสู้ปลาเซาได้
อ่า
ห่อน
ฮ้อน
<laughs> ไม่ต้องพูดเลยว่า
ไก่ตัวนี้โอ้
สมราคาสามพัน
สามพันป่ะ
สามพันไก่บักคูเท
เฮ้ย คนมันนี่มัน
บ่
อืม
ว่าก็จงไว้ให้ตัวแล้ว
เนี่ย
มันอยู่ข้างๆเนี่ยลงก่อนนี่นี่เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวเนี่ย
มันที่มีสนาม
เรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มามา
เดี๋ยวพาน ไปเอาไก่คูเทมา
กลัวไปสู่เอาไปตัวใช่ไหม
คูเทให้อยู่ คูเท
อาสาม
บักซุปเปอร์
สีแม่งเจ๊แอกเกิน
ซุปเปอร์อีกแล้ว
เออตัวผู้แล้ว
ตัวแม่งตัวทีมชาติสามคน
มาแค่มัน
เออมึงตั้งไว้กันมึงไม่ต้องบอก
เฮ้ย
ตกใจไหม ยังวะ
เฮ้ยรับเป็นไก่แล้ว
ตกใจเบิด
กูตักมาให้มึงตอนนึงโอ้ย
อุตส่าห์เร่งไว้
หมอพี่นะได้ใส่
เพื่อสะกิดเอวตกใจเลย
สะดุ้งเลยเมื่อกี้เสียเสียวเลย
ยังวะ
เนี่ย บักพริกนี่นะเนี่ยนะครับ
เดียว
ตอนเดียว
เขาซับหกเจ็ดคุณ เฮ้ยเขาซับอุ้ยหลายอยู่ไตอ่ะ
จำแจ้วเขาจำแจ้ว เขาเอาไปกินแล้วเขาจำแจ้ว
จะแตกแล้ว
จำแจ้ววะ
เนี่ย
แซ่บ
ใช่ไหม
เวียน
ไม่ตั้งใจเพื่อนเพราะด้วยหลายมึงเคยส่งสิคุณ
กูส่งแล้วมึงมาเบิ่งกูดิ
เพราะว่า ล่าสุด
เอาแล้ว เอาแล้วกัน วันนี้กี่ก้อน
เฮ้ย คนมันนี่มัน
บ่
อืม
ว่าก็จงไว้ให้ตัวแล้ว
เนี่ย
มันอยู่ข้างๆที่ลาลงก่อนนี่นี่เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวเนี่ย
มันที่มีสนาม
เราเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มหาลัยกูมัน
ละมุน
หาพื้นที่
ฮะ
ย่ำแข่ง กีฬามหาลัย
ขอบคุณครับ
บ่ฟัง
โอ้ละมักด่า
ถ้าเปลี่ยนคนซอยกันเนี่ย
อย่าหันหลังให้นะ
เอาเนี่ยเอาไหม
สบู่สบู่จะตกนะ
ขอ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 ไป
โอ้สองตอนเลย
มหา
โอ้ขอบคุณครับ
เปลี่ยนคนซอยแท้
ขอบคุณมาก
เคยไปเที่ยวสนาม
นี่ ขอบคุณมาก
เพราะว่าย้อนว่ามหาลัยกูเศร้า
สิหาใส่แบบนี้
เขาว่ากินผู้เรากินแต่มันหนาว
ไม่กินหรอก
นอนสั่นเลย
ย่อมหนาว
กูตั้งใจเตะบอลแต่น้อยเลย
พอถ้าเจ้าเอาสบู่ลงน้ำเด้
โมเมนจะนอนเสียไป
มันผักเนี่ย จัดผู้ชม เพื่อนพาคุย
มันมีอันเดียวแม่ลงมากินเขามา
กินเขาคนเดียว
พาคุยกัน
บางร่วมกินเขาคนเดียวอยู่เหมือนกล้องเลย ทางนี้ข้าได้คุย
เออกูโตกันดีกู
มาเด้อบานนี่
มึงก็ถือถือ
ใครอยากเอาเหนียว
เอ้า
ใครอยากอันเหนียว
เออเอาไป
เออแล้ว
เอาไป คือนานเตะ
เอ๊ะแต่ว่าตอนมันก็จังตักหลายๆมันคือเบิดไว้แต่ว่า
เชื่อเฮ้ย กูอยากเป็นแบบนักบอลเจ็ดสียางลง
หายที่หายที่
ไอ้เหี้ย
ผมกำลัง อาบน้ำแต่งตัวอยู่
กูบ่น่าไปตีวอลเลย์บอลเลยคือกูไปตี
แซ่บ
การไฟฟ้า
ว้า
ไม่มีอันเดียวนะ
โอ้
เอาปะล่ะ
กูบอกเลย
ไล่ในปาก
สิ่งที่
โอ้โห
น่าเรียนที่ได้ไปเนี่ย ขึ้นอยู่กับโค้ช
มาตั้ง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแบบ
ขออนุญาตนะ
เดี๋ยวจริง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 
มันเป็นกระแสย้อนหมอนทอง
เนี่ยกำลังมาสนุกไป
ถ้าบ่แม่นหมอนทองอ่ะกระแสบ่ปานนี้
บอกว่า
ไป กินตีนอ่ะ
ทีมเดียว
อ้าวได้ สัตว์
ไม่
กินตีนอะไรวะ
จะกินตีนนะ
อ้าวกินตีนไก่เหรอโอ้ก็
มาดูบอลเจ็ดสีที่ดิน
ไม่
ไม่บอก
ไม่ตีนไก่ตีนไก่ไง
พูดไม่จบไงอยากกินตีนโอ้ยพูด
ก็ ไม่คุณก็ขัดจังหวะ
เอาจบท้ายของหวานครับผม โอ้
ไม่ใช่เบิ่ง
แดงยิ่งขึ้น
ว่าบ่ได้เบิ่งเลย
บ่บอกพี่กัดด้วยครับเด้อย่านเขาตามเห็น
อย่าบินโดรนมาเบิ่งกันเด้อ <laughs> รี่อะไรเนี่ย
ระวังหักเลือดเด้อกินแตงโม
เป็นล้านอะ
โอ้โหน่ะทำรายการมาบอกพูดถึง
มันกลัว
<laughs> กินเรากินแตงโมหักเลือดเด้อ
กินบะม่วงเขาเขา
เออ
ก็บอกพูด
หักเลือด
อืม
ฮะ
เฮลบอย
นี่ลูกบอยแต่งบ้า ไอ้ชัดเนี่ยเมื่อคืนนี่
ก็ไป
โอ้ย
ไปบ่พืช
กินอิ่มเลยได้เฮ็ดจังไดก็ก็ว่าจังไดก็ได้ตัว
อ่า
ได้ครับกลับแล้ววะ
ครับผม อร่อยมาก แซ่บมากมายครับผม
ไก่สามพันห้า
ไก่สามพันหา
บักอุ้มมาเตะระยะนั่นหน้ามันนี้
เอาศาสตร์
แบบนี้ หาอยู่ใส่บ่ได้อีกแล้ว
มีที่นี่ที่เดียว
บางอุ้มก็บักบีมลงมาก่อน
ต้มไก่กะแซ่บ
อุ้มก็บีม
บอลกะมัน